สบายดีเด้อพี่น้อง พบกับช่อง Hunter พี ซี พี อีกเช่นเคยเด้อพี่น้อง ตอนแรงนี่เนาะ เราก็พาพี่น้องทุกคนไป ล่อไปหาของป่าของดงด้วยกันเด้อพี่น้อง เพื่อที่ว่าสิพอเห็น ของกินอย่างบ่พี่น้อง แล้วก็เป้าหมายมื้อนี้เนาะก็คือ ออกไปเบิ่งมากมอนพี่น้อง ที่ว่าจะมีตัวกระหอก ตัว กระเล่นกินมากมอนพี่น้องเราก็ ลองตามๆไปด้วยกันเด้อ คันว่าพอมีเนาะเราก็สิพยายาม ทำคลิปให้ทุกคนได้รับชม ได้เบิ่งไปด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ มีคนนกพี่น้อง เราก็ลองต่อเนาะว่ามัน จะเข้ามาหรือบ่พี่น้อง จะเปิด เอ็ม พี สาม ต่อเบิ่งว่ามันสิพอเข้ามาบ่พี่น้อง มันบ่มาเนาะพี่น้อง บ่มาบ่เป็นหยังเด้อก็ ไปรอกันเนาะ ไปรอว่าสิพอมีมักมอนบ่พี่น้อง นี่ก็เป็นหอยของตัวก็เฮากินพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเขาเจ้านั่งเขาเจ้ายิงได้จักโตเลยพี่น้อง ปีนี้เนาะเขาก็มาเบิ่ง น้ำหลังเขาเจ้าและปีก่อนนั้นมาก่อนพี่น้องแต่ว่าปีนี้เขามาก่อนนะ ล้วนแต่แม่นตัวก็เฮาตัด กัดหมดพี่น้อง มีตัวเลนตัวหนึ่งกำลังจับอยู่ถึงพุ้นพี่น้อง บ่อนนี้เนาะ ตัวเล็กน้อยพี่น้อง ก็จะติดกล้องสโคปก่อนพี่น้อง ติดกล้องสโคปก่อนค่อยสุ่มเบิ่งพี่น้อง นี่แหละตัวกะเหลนนั่นน่ะ กินมากมอนพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ก็ยิงตกไปตัวเล่นไป ห้าหกตัวเลยพี่น้องแล้วก็นกสองตัวพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วเนาะเราก็นั่งไปเบิ่งนึงว่าสิพอมีตัวออกมาบ่ คันว่าบ่มีตัวออกมาก็สิแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ยิงแต่ซ้ำนี้เนาะ ยิงตกตัวเล่นนั่นห้าหกตัวเนาะพี่น้อง แล้วก็ยิงตกนกสองตัวพี่น้อง บนนึงเนาะลงไปเก็บเนาะใกล้ค่ำแล้วพี่น้อง บางทีถ้าเราลงไปเก็บ ตัวออกมาตัวออกอาจจะเห็นเราเนาะเราก็ อดท่าบนนึง ค่ำขึ้นจึงลงไปเก็บพี่น้อง เดี๋ยวนี้ค่ำมาแล้วพี่น้อง กระฮอกใหญ่ก็มาแต่ตัวเดียวพี่น้อง เหลือนั้นมันกะเหลนน้อยสิบตัวพี่น้อง สิบตัว โอ้พี่น้องสวยแท้เนาะ เราลืมเอาไฟสายมาพี่น้อง บ่เป็นหยังเนาะ เอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์ก็แบตใกล้หมดแล้วยังแต่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง เราก็ลงไปเก็บตัว กะเหลนแล้วก็ตัวก็ออกแล้วจึงค่อยไปพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวนี้ก็ค่ำแฮงเลยพี่น้อง ยังกะเหลนตัวนึงยังกินอยู่เถิงเนาะพี่น้องเนาะยังกินอยู่เถิง แต่ว่ามืดแล้วเราบ่เอาไฟสายมา แล้วก็ ป้ามันกินเนาะไว้โอกาสหน้าพี่น้อง โอกาสหน้าเราจึงค่อย มาเบิ่งคืนพี่น้อง เห็นแล้วตัวกระฮอกใหญ่พี่น้อง สุดยอดอีหลีพี่น้อง นกสาบพี่น้องตัวนี้เนาะ ยังนกแดงๆตัวนึงพี่น้อง โอ้ย คือกับตัวนกสอนฮอกพี่น้อง เสียจังได้ซอกได้พี่น้อง ว่ายัง สิพอมีตัวก็ห้องใหญ่มาเนาะ เลยบ่ได้ลงมาเก็บพี่น้อย ค่ำมา เห็นตัวเล่นน้อยมา คนเอาไปใส่ ตายใส่โอ้ เอาบ่ได้มาพี่น้อง เอาเอา ผลงานได้ซ้ำนี้แล้วเนาะ ยังนกแดงๆตัวนึงกับกระเหลนน้อยสองตัว กระเหลนน้อยสามตัวแต่ว่า กระเหลนนั้นอาจจะซอกบ่เห็นแล้วเด้อพี่น้อง ก็ซอกสุดแล้วพี่น้องสุดความสามารถแล้วแบกไฟก็ ใกล้สิหมดแล้ว เราก็ไปเก็บ ตรงนกแดงๆแล้วก็กลับบ้านเด้อพี่น้อง บ่กลับไว เมื่อบ่ฮอดบ้านเด้อพี่น้องแบกหมดก่อน โอ้มืดแฮงนะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยพี่น้อง บ่เป็นหยังเลยแล้วก็เล่นน้อยสามตัวเนาะ บ่เป็นหยัง เขาเอาบ่ได้ไฟสายมาเขาก็ค่อยมาพี่น้อง คันว่าแบกไฟสายแบก โทรศัพท์บ่ทันบ่ทันหมดเนาะเขาก็ส่งไปหมดเนาะแต่ว่าแบกก็ใกล้หมดแล้ว <coughs> ยาซะเถอะ เขาก็เสียดายที่สุดพี่น้อง ยังบ่ทันเอื้อนเจอเลย ยังสามตัว กระลินน้อยสามตัว ไปไปไป เมื่อก่อนพี่น้อง
นี่ก็คือผลงานของเราเด้อทุกคนเลย ก็ถือว่ามันแห้งเลยเนาะ แถวบ้านเฮานี่บ่ค่อยมีก็ถือว่ามันแห้งแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้โจโจ้กันไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง พบกันอีกโอกาสหน้าเด้อ